ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธีสมโภชเดือนและคลื่นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอพระองค์แรก พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา อันสร้างความปลื้มปิติแก่คนไทยทั้งแผ่นดิน พระเจ้าหลานเธอพระองค์น้อย ทรงเจริญพระชันษามาพร้อมด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม ทรงตั้งพระทัยศึกษาเล่าเรียน ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญประการหนึ่ง ในฐานะพระเจ้าหลานเธอ อันจะนำไปสู่การปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประเทศชาติในอนาคต เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้ว ทรงสอบคัดเลือกเข้าเรียนในคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อปีการศึกษา 2540 ทรงพระวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนอย่างยิ่ง เพื่อทรงเตรียมพระองค์เป็นนักกฎหมายที่มีความรู้ความสามารถ ดังพระดำรัสความตอนหนึ่งว่า วิชานิติศาสตร์ที่เรียนนั้น ยากไหม หนักไหม มันก็หนักเหมือนกันทุกวิชา เพราะว่าต้องอาศัยความจำ ความเข้าใจ แล้วก็อาศัยความสามารถในการเขียน เวลาเรียนก็ฟังอาจารย์ว่าเน้นตรงไหน พยายามจำตรงนั้น ด้วยความมุ่งมั่นภาคเพียร ทรงใช้เวลาเพียง 3 ปีครึ่ง สำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 2 เมื่อปีการศึกษา 2543 และทรงได้รับการถวายรางวัลสัญญาธรรมศักดิ์ ในฐานะนักศึกษากฎหมายดีเด่น คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปี 2544 พร้อมกันนี้ ทรงได้รับพระราชทานปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งได้ทรงแบ่งเวลาไปศึกษา ควบคู่กับการเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นเสด็จไปศึกษาต่อจนจบปริญญาโทและปริญญาเอก สาขาวิชากฎหมายจากมหาวิทยาลัยคอร์เนล ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ทรงสำเร็จการศึกษาเนติบัณฑิตสมัยที่ 57 ประจำปีการศึกษา 2547 กล่าวได้ว่า พระปรีชาสามารถล้วนเป็นที่ชื่นชมยินดีแก่คนไทยและวงการนักกฎหมายไทย ในฐานะพระราชนัดดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทั้งการโดยเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสำคัญ ตลอดจนการปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆดังเช่น ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน ด้านการกีฬา รวมทั้งด้านกฎหมายเป็นต้น พระองค์ทรงตระหนักในหน้าที่ที่จะต้องช่วยแบ่งเบาพระราชภาระในการขจัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบท ทรงทุ่มเทพระทัยในการทรงงาน ในฐานะประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ทรงออกปฏิบัติพระภารกิจในโครงการเป็นครั้งแรก เมื่อปี 2538 เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในกรุงเทพมหานคร และถึงวันนี้ ยามใดที่คนไทยต้องประสบทุกข์ร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ ก็จะมีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก เป็นที่พึ่งพิง เพื่อลดความบอบช้ำของร่างกายและจิตใจ พระวิริยะในการศึกษาเล่าเรียน พระปรีชาสามารถ ตลอดจนพระกรณียกิจในการสืบสารงานแผ่นดิน ของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ได้เป็นที่ประจักษ์ชัด ประดุจแสงจรัสแห่งดวงมณี ทรงเป็นขัตติยนารีผู้งดงาม และเป็นสีสง่าของแผ่นดินไทย